สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ เด็กๆหยุดอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมดูแลตัวเองเช่นเคยนะคะ ล้างมือบ่อยๆค่ะ ถ้าเด็กๆจะออกไปข้างนอก เด็กๆจะต้องใส่แมสด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคค่ะ วันนี้ค่ะครูบีมีความรู้เรื่องการใช้โทรศัพท์ให้ปลอดภัยมาให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
5 วิธีในการใช้มือถืออย่างปลอดภัย 1. ไม่เล่นมือถือขณะขึ้นและลงรถหรือข้ามถนน เพราะทำให้ลืมมองสิ่งรอบข้างจนไม่ทันระวังตัว ทำให้เกิดอุบัติเหตุ 2. ไม่โทรไม่แชทขณะขับรถ เพราะทำให้เสียสมาธิ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ แถมยังผิดกฎหมายด้วยนะครับ 3. ไม่ใช้มือถือขณะเติมน้ำมันหรือเติมแก๊ส เพราะมือถือสามารถจุดติดเชื้อเพลิงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ 4. ไม่ใช้มือถือขณะฝนตก เพราะมือถือมีวัสดุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าอาจทำให้เกิดฟ้าผ่า หรือไม่ใช้ใกล้แหล่งไฟฟ้าแรงสูง เพราะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากมือถือเป็นสื่อนำไฟฟ้าเข้ามาสู่ตัวคุณอาจทำให้เกิดอันตรายได้ 5. ปิดมือถือก่อนเครื่องบินขึ้นและลง เพราะสัญญาณมือถืออาจรบกวนการบินทำให้เกิดอันตรายได้ ข้อแนะนำดีๆแบบนี้อย่าลืมนำไปบอกต่อนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าใช้โทรศัพท์อย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ อย่าลืมเอาไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะครูบีจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเช่นเคยค่ะ แล้วก็ไปฝึกเขียนตัวพยัญชนะกันนะคะ แต่ก่อนทำกิจกรรมค่ะ เราไปเล่นเกมกันก่อนนะคะเด็กๆ เสียงที่เด็กๆได้ยินคือเสียงอะไร เด็กๆลองทายดูนะคะหมดเวลาค่ะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงโทรศัพท์นะคะ ไปข้อต่อไปเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เขียนส่งให้ผู้อื่นคืออุปกรณ์ใดคะ มาเริ่มจับเวลากันเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือจดหมายค่ะ มาต่อกันที่ใบงานเลยค่ะ เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ที่สัมพันธ์กันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องมือสื่อสารค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะ มีหนังสือพิมพ์ มีวิทยุ มีจดหมายนะคะ จดหมายแล้วก็โทรศัพท์ค่ะ อีกฝั่งนี้จะเป็น รูปแบบที่สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูว่าหนังสือพิมพ์ใครอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าถือหนังสือพิมพ์คะ ถ้าเจอแล้วโยงเลยค่ะ ต่อไปวิทยุ วิทยุจะให้เสียงนะคะ ใครที่ฟังเสียงเพลงคะ เจอแล้วโยงเลยค่ะ ต่อไปจดหมายค่ะ จดหมายก็คือกระดาษที่มีข้อความอยู่ข้างใน ก็คือต้องอ่านอย่างเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ โทรศัพท์ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ต่อไปเรามาฝึกเขียนตัวพยัญชนะกันนะคะ วันนี้เราจะเขียนตัวถอถุงค่ะ ถอถุงอ่านว่าถอนะคะ มาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ถอถุงหัวเข้าเราจะต้องม้วนหัวเข้านะคะ ม้วนหัวกลมค่ะ ม้วนเข้านะคะ ขีดขึ้นไป ทำปากแหลมค่ะ สไลเดอร์ขึ้น กางออก ขีดตรงลงมา เราจะเขียนแบบหัวกลมตัวเหลี่ยมนะคะ ลองฝึกอีกครั้งค่ะ ม้วนหัวเข้ากลมๆ ขีดขึ้นไป สไลเดอร์ขึ้น กางออก ขีดลงมาค่ะ เด็กๆลองฝึกเขียนดูค่ะ ม้วนเข้า ทำปากแหลม สไลเดอร์ขึ้น กางออก ขีดลงมา ม้วนเข้า ทำปากแหลม สไลเดอร์ขึ้น กางออก ขีดลงมาค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้าย เด็กๆเขียนให้เสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วระบายสีด้วยค่ะ เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูบีนะคะจะให้เด็กๆพักสักครู่ค่ะ ไปดื่มน้ำไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราไปเจอกันในช่วงศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะในช่วงศิลปะสร้างสรรค์ค่ะวันนี้นะคะครูบีจะพาเด็กๆทำการ์ดวันแม่ค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือชิ้นงานที่เด็กๆได้ไปนะคะ แล้วก็กาวค่ะ สีเทียนค่ะ กรรไกรค่ะ ส่วนวิธีการทำนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่คือชิ้นงานที่เด็กๆได้ไปค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาระบายสีกันก่อนเลยนะคะ เป็นภาพนี้ค่ะ เราจะระบายสีกันค่ะ เด็กๆสามารถระบายสีได้ตามจินตนาการของตัวเองนะคะ เลือกใช้สีตามความสนใจและความชอบของตัวเองค่ะ เด็กๆจะใช้เป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ ระบายสีคุณแม่ของเรานะคะ ให้สวยงามค่ะ พยายามบังคับกล้ามเนื้อมือนะคะ กดสีลงไปนะคะ จะได้มีความเข้มมากขึ้นนะคะ ภาพที่ออกมาจะได้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณครูบีระบายสีผมอยู่นะคะ เด็กๆอาจจะระบายเป็นคนไปเลยก็ได้นะคะ สามารถเลือกใช้สีได้ตามความชอบของตัวเองค่ะ ได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ แบบไหนก็ได้ สีอะไรก็ได้ค่ะ พยายามระบายสีให้อยู่ในเส้นนะคะ จะได้ไม่เลอะเทอะค่ะเด็กๆ ฝึกใช้สีให้หลากหลายนะคะ เปลี่ยนสีได้ตามความชอบของตัวเองค่ะ จะระบายตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ หรือระบายตามครูบีเลยก็ได้ค่ะ ตรงบริเวณแขนหรือใบหน้าเราอาจจะใช้สีที่อ่อนๆนะคะ เพื่อให้ภาพสวยงามมากขึ้นค่ะ เด็กๆค่อยๆทำไปนะคะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ การ์ดของเราจะได้สวยงามนะคะ เด็กๆชอบสีไหนสามารถใช้สีนั้นได้เลยนะคะ จะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้ ฝึกค่อยๆทำไป การระบายสีช่วยฝึกสมาธิให้เด็กๆนะคะ สามารถช่วยผ่อนคลายนะคะ ให้เด็กๆมีจินตนาการแล้วก็ อารมณ์ดีได้ด้วยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถทำร่วมกับน้องได้นะคะ ระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการและก็ตามความชอบของตัวเองค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วค่ะ เรามาดูกันเลยว่าเราพอใจหรือยัง ถ้าเรายังไม่พอใจเราสามารถเติมได้ค่ะ ระบายสีต่อได้ ต่อไปค่ะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะได้ป้ายข้อความนะคะ ว่าหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ครับนะคะ ครับนะคะ เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ เราจะใช้กรรไกรปลายมนนะคะ ตัดตามเส้นขอบนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย หรือว่าอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ เด็กๆต้องใช้ให้ระมัดระวัง หรือจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดในช่วงนี้ให้ก็ได้ค่ะ ตัดตามแนวเส้นนะคะ เหลือเส้นสีดำไว้นะคะ เป็นป้ายข้อความนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะเอาชิ้นส่วนที่เราทำเมื่อสักครู่มาติดที่กระดาษสีชมพูโดยกางกระดาษออก จะมีกาวสองหน้าติดอยู่ให้เด็กๆลอกแผ่นกาวออกก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งให้ตรงค่ะ จากนั้นใช้กระดาษที่วาดรูปที่เราระบายสีไปเมื่อกี้ติดลงไป แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงไปให้อยู่แน่นๆนะคะ สามารถตั้งได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเอาแผ่นข้อความนะคะ มาทากาว ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ นะคะ ไม่ทาเยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้กระดาษขาด แปะลงไปค่ะ ให้ตรงกึ่งกลางพอดีนะคะ จากนั้นค่ะ ถ้าเด็กๆมีสติกเกอร์นะคะ อยู่ที่บ้าน เราจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้ ลวดลายไหนก็ได้ หากไม่มีก็ให้ระบายวาดรูปตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ คุณครูบีจะใช้สติกเกอร์นะคะ ตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับการ์ดวันแม่ของเราค่ะ เด็กๆจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ สามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการของตัวเองค่ะ เพื่อให้การ์ดของเราสวยงามมากขึ้นนะคะ และเพิ่มสีสันให้ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านในเสร็จแล้วเราเหลือด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะเราจะเขียนข้อความว่า Love Mom นะคะ ซึ่งมีตัว L O V E Love ต่อไป Mom ค่ะ เราอาจจะเปลี่ยนสีได้เลือกใช้สีตามต้องการด้วยนะคะ M O M เด็กๆชอบสีไหนสามารถใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็อาจจะวาดรูปนะคะ ครูบีวาดรูปหัวใจ เด็กๆสามารถวาดรูปอะไรก็ได้ ที่เราจะทำเป็นกรอบข้อความนี้นะคะ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม หรือภาพรูปภาพอะไรได้หมดเลยนะคะ จากนั้นค่ะก็จะติดสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆจะใช้สติกเกอร์แบบไหนก็ได้ หรือจะใช้แบบเดียวกับข้างในก็ได้นะคะ การ์ดของเรามีทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะ เพื่อ เป็นของขวัญให้กับคุณแม่ของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามลองดูอีกครั้งนะคะ ค่ะการ์ดครูบีเสร็จแล้วค่ะ ของเด็กๆเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมส่งมาให้คุณครูบีแล้วก็เพื่อนๆดูด้วยนะคะ วันนี้ครูบีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ